สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งกับหนึ่งในสิบสองราศี คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ ราศีเมถุน ราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน จนถึง สิบสี่ กรกฎาคม ความศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต แล้วคุณจะพบกับความสุขค่ะ ความสุขอยู่ที่ไหน ความสุขเกิดที่ใจของเรา ทำใจให้เป็นความสุข ปล่อยวางกับทุกสิ่ง แล้วสิ่งนั้นจะกลับตอบแทนมาให้กับคุณคือความสำเร็จนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายราศีเมถุน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายราศีเมถุนโดยผลรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ก็ยังคงจะมีในแต่ละเดือนที่จะมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะ เพราะในแต่ละรายเดือนจะเป็นรายละเอียดที่จะเกิดขึ้นเร็ว ที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าสิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนควรปฏิบัติ แต่คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นความสำคัญเหมือนกัน เพราะจะได้เป็นแนวทางให้กับคุณว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ในดวงดาวชีวิตของคุณจะเป็นเช่นไรในแต่ละราศีนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็คือราศีเมถุน เราจะมาเริ่มต้นการทำนายราศีเมถุนกับการงาน ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ราศีเมถุนจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการงาน การงานก็หมายถึงว่าสิ่งที่คุณคุณลงทุนไว้จะกลับตอบแทนกลับมา งานจะสุขสำเร็จ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการ สามารถลงทุนลงหุ้น เพราะคุณจะได้รับผลตอบแทนกลับมาอย่างสวยงามค่ะ สามารถร่วมหุ้นร่วมทุนกับบุคคลได้ งานจะสุขสำเร็จ ใครที่เป็นข้าราชการ หรือต้องการที่จะเป็นข้าราชการ บอกได้เลยว่าราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คุณจะได้ไปเกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการ นักเรียนนักศึกษาที่จะไปสอบเป็นบรรจุข้าราชการ ขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าเลยค่ะ คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการงาน อาจจะมีเกณฑ์การบรรจุ เรียกตัวบรรจุ เพราะจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน คนที่เป็นเจ้าของกิจการ การลงทุน ร่วมหุ้นไว้จะประสบความสำเร็จค่ะ การงานดีถึงแม้เหนื่อย แต่ก็ยังมีผู้ใหญ่ที่จะให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือให้รู้ได้ไว้เลยไว้ว่า คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่จากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ เกี่ยวกับเกณฑ์การเงินเป็นไปโดยปกติ มีเข้ามาจ่ายออกไป มีเงินเก็บ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน นั่นหมายถึงว่าเกณฑ์โดยรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของราศีเมถุน เกณฑ์การเงินก็มีเกณฑ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสำเร็จนะคะ ก็คือการเงินดีไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน มีเข้ามาจ่ายออกไปมีไว้เก็บนะคะ เกี่ยวกับการเงินจะสุขสำเร็จ และคุณอาจจะได้ของขวัญของมีค่า บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ สิ่งใหม่ๆ แหวนเพชรวงใหม่ คุณจะได้ของขวัญของมีค่า คำว่าของขวัญของมีค่านั้น คุณอาจจะได้จากตัวเอง หรือได้จากบุคคลนะคะ ได้ทั้งหมด แต่ในเรื่องของความรัก คุณจะพบกับความสุข ความสุขนั้นจะแฝงอยู่กับความเศร้า เพราะมันจะมีทางเลือกที่คุณต้องเลือก สับสนกับสองทางที่คุณต้องเลือก ซ้ายหรือขวา หน้าหรือหลัง คนสูงหรือคนต่ำ ขอโทษค่ะ คนเตี้ยก็ได้เนาะ คนสูงเขาจะมีคนอีกสองคนที่คุณต้องเลือก การเลือกของคุณ คุณค่อนข้างจะลำบากใจ ความรักจะมีเกณฑ์สับสนเกิดขึ้นแน่นอน เพราะคุณจะมีทั้งรักเก่าและรักใหม่เข้ามาปะปน จะมีคนนำความรักมาให้กับคุณ เป็นคนสูงขาว แต่ความรักครั้งเก่าก็จะทำให้คุณลำบากใจ เพราะจะได้ไปเจอเพื่อนเก่า คนรักเก่า คนเก่าๆที่ห่างหายไปนานแล้ว ได้กลับตอบมาหรือกลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะคะ จะทำให้ความรักของคุณมีเกณฑ์ความสับสน ไม่รู้ว่าจะเลือกใคร ไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหน มันเลยทำให้คุณต้องใช้คำนี้เลยค่ะ มหาเดวีบอกไว้เลยว่า มีเกณฑ์ความลำบากใจกับความรัก สุขค่ะ แต่ในนั้นคือทุกข์ลึกๆ เพราะจะมีทั้งรักเก่าและรักใหม่ มาให้คุณต้องสับสน แต่บางครั้งจะเลือกรักเก่า ก็อาจจะเคยมีอดีตที่เจ็บปวด ทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ พอจะเลือกรักใหม่ ก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นทุกครั้งจะพูดอยู่เสมอว่า ความรักคือการให้ ความรักจงรักตัวเองก่อนที่จะรักผู้อื่น แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จกับความรัก ปล่อยวาง ใช้สมองในความรัก ห้ามใช้หัวใจเพียงอย่างเดียว ขอให้ใช้สมองในความรักและหัวใจให้มัน balance คู่กันไว้ แล้วคุณจะเห็นทางออกกับความรักค่ะ เลือกให้ดีนะคะ ใหม่หรือเก่า ขอให้เอาหัวใจและสมองร่วมกันที่จะตัดสินใจ คุณจะได้เดินทางไกล ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ ในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ราศีเมถุนชีพจรลงเท้า อยู่ไม่ติดที่ มีเรื่องที่ต้องเดินทาง หรือไม่เช่นนั้น คนทางไกลก็จะกลับมาหาคุณ หรือติดต่อมาหาคุณค่ะนะคะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หรือติดต่อมาจะได้โชค ได้สิ่งดีๆ จากทางไกล ทางไกลนั้นอาจจะบอกอุ๊ยได้จากใครคะ ก็อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จัก อาจจะเป็นคนรัก อาจจะเป็นญาติ อาจจะเป็นพี่ อาจจะเป็นน้องที่อยู่ทางไกล ที่จะกลับมาหาคุณ แล้วเขาจะนำสิ่งดีๆมาให้กับคุณ ก็คือสรุปแล้วคือจะได้โชค ได้สิ่งที่ดีจากทางไกลค่ะ สุขภาพ ขอให้ระมัดระวังการเจ็บป่วย ไม่สบายนะคะ เพราะเกณฑ์ เอ่อ ตั้งแต่ศีรษะอาจจะเป็นการปวดศีรษะ เกณฑ์ความเพราะคุณจะมีความวิตกกังวลในบางเรื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่วนรายละเอียดละเอียดนั้นจะเป็นแต่ละเดือนมหาเดวีจะลงให้ตลอดนะคะ ในทุกๆเดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่คลิปนี้เป็นคลิปโดยรวมของราศีเมถุน สรุปแล้วในราศีเมถุนนั้น การงาน ปังๆค่ะ จะประสบความสำเร็จ จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการงาน มีเกณฑ์การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ขยับขยายกิจการในการลงทุน ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าการลงทุนของคุณจะประสบความสำเร็จ งานเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบประสบความสำเร็จ เกณฑ์การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไป ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน เพราะการเงินของคุณหมุนเวียนได้ มีซ้ายเข้ามา มีซ้ายเข้ามาจ่ายขวาออกไป แต่เงินส่วนหนึ่งที่เก็บไว้ นั้นไว้ก็คือมีอยู่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน การเงินดีค่ะ แต่ในเรื่องของความรักอาจจะเกิดความสับสนเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าจะเลือกใคร ไม่รู้จะเป็นยังไง เกี่ยวกับความรัก ขอให้ใช้สติในการตัดสินใจ แล้วทางที่คุณจะต้องเลือกจะประสบความสำเร็จ อาจจะมีเกณฑ์ความสับสนในเรื่องของความรักนะคะ แต่จะผ่านไปได้ เลือกซ้าย เลือกขวา ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับความรัก สุขภาพ เจ็บป่วยเล็กน้อย อาจจะมีเกณฑ์ปวดศีรษะ เกี่ยวข้องกับไมเกรน เกี่ยวข้องกับปวดเนื้อ ปวดตัว ปวดหลัง แต่ไม่ได้มากมายอะไรนัก ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับราศีเมถุน ค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเลยค่ะ ค่อนข้างดี แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทำบุญหมั่นสร้างบารมี ทำทาน บุญบารมีนั้นจะไปค้ำชูดวงของคุณให้ดียิ่งขึ้น ดีอยู่แล้ว สร้างบารมี สร้างทาน นั่งสมาธิ ก็จะสามารถทำให้คุณมีสิ่งดีๆเข้ามาเพิ่มขึ้นค่ะ ของมีค่า ปีนี้มีเกณฑ์ได้ของใหม่ๆ อาจจะเป็นบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ขอให้คุณรักษาไว้ในสิ่งที่ดีๆ แล้วสิ่งดีๆ ก็จะเป็นของคุณตลอดไปสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Mahadevi phayakorn มีความสุขทุกครั้งสำหรับการทำนาย ขอให้ความสุขเป็นของราศีเมถุนนะคะ ขอบคุณค่ะ